และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว skin ตัวเกาหลี เอาทำไมมันข้างหลังแล้วมันไม่เห็นวะทุกคน รีวิว skin ตัวเกาหลีนี่เป็น skin ที่ผมชอบสุดเลยนะชอบมากกว่าของตัวลินอีกนะครับมันจะมีลินด้วยใช่ไหมที่ผม เคยเปิดให้ดูไปจากคลิปที่แล้วไหนวะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ใช่ไหมแต่ผมเฉยๆนะครับอันนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ชอบเล่นตัว ลินเท่าไหร่อยู่ละนะก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัว เกาหลีนะครับหรือว่า The Trickster นั่นเองนะครับโอ้โหดูปีกข้างหลังผมว่าถ้าไม่ข้างหลังมันมองข้างหลังแล้วมันไม่เห็นนี่วะ ปึ๊บถ้าเกิดปรับเป็น ultra จะเห็นไหม ไม่เห็นอยู่ดีน่าจะเป็นแบบน่าจะทำมาให้แบบไม่เห็นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า skin นี้เท่มากเลยนะครับทุกคนนี่แล้วก็ดูคาถามันนี่เท่มากนะครับเหมือน อะไรวะดัมเมเยอร์อะใช่ป่ะเขาเรียกดัมเมเยอร์ป่ะวะนี่เป็นไงคลองคอนโคตรเท่ดูดิเท่ป่ะสีม่วงถึงแบบผมจะไม่ค่อยได้ชอบสีม่วงมากก็ตามนะแต่ว่า skin มันเท่มากเลยนะ skin นี้ดูดิตาเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเอามาใส่เป็นเอามีรูปไอคอนเป็นรูปเรียกว่าอะไรรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับเท่มากนะครับก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันละกันนะว่าจะเป็นยังไงประมาณไหนอ้อแล้วก็เห็นมีคนถามมาเยอะนะครับเดี๋ยวผม โปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมนี้นะทุกคนที่มีเป้ากลางจอครับ ชื่อโปรแกรมว่าอันนี้นะครับมันจะเป็นเป้ากลางจออย่างนี้นะครับโปรแกรมมันชื่อว่า Crosshair V2 นะก็ลองไปโหลดมาใช้กันได้นะครับเวลาเล่นก็จะมีเป้าอยู่กลางจออย่างนี้นะครับมันจะสามารถ custom ได้นะนี่เปลี่ยนสีเปลี่ยนไซส์เปลี่ยน shape ได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนก็ลองอ่ะมันเห็นปะวะเห็นอยู่ใช่ไหม ก็ลองไปโหลดมาใช้กันดูได้นะครับเล่นพวกเกาหลีอย่างเงี้ยเล่นง่ายขึ้นกระต่ายปืนก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับก็โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับส่วน perk ที่ใส่ไปก็จะเป็นล็อกเครื่องแขวนระเบิดนะครับ สัมผัสโรยลานี่ถ้าเกิดมีคนอยู่ในระยะเสียงระยะ36เมตรจากเราแล้วทำให้อีกาบินก็จะหมดกำลังนะครับแล้วก็ perk อ้อมกอดนะ add-on ก็ปามีดไวแล้วก็ถ้าเกิด อันนี้มีดนำโชคนะครับก็คือถ้าเกิดเปิด ulti แล้วปาโดนมันก็จะเพิ่มเวลา ulti ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยละกันนะว่าจะเท่ขนาดไหนถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นตัวเองก็ตามแต่นะครับไป แลกเล่นโยกังเล่น SF อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนั้นเท่าไหร่นะครับไม่ใช่แนวผมปังย่ากับออดิชั่นโอเค มา โอ้โห โคตรเท่เลย หมายถึงคาถา มันเท่หรือมันสวยวะต้องใช้คำว่าสวยไหม น่าจะ feel แบบเฮ้ยเอาเราเจอเลยดิ น้อง balance เหรอ balance ก็ไม่รอด balance ก็ไม่รอดหรอกนะ โอ้โห timing นิดเดียว เรียบร้อยครับผม เปิด ulti ผิดจังหวะไปนิดนึง เฮ้ย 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 เรากระทืบเครื่องก่อนนะครับใจเย็น ไม่ต้องรีบไล่นะครับกลับไปเก็บ quest ก่อนด้วยเล่นแบบใจเย็น เราจะไม่ใจร้อน แล้วก็โดนหนึ่งเครื่องแต่ว่าอยู่ตรงนี้สองคนน่าจะไม่โดนนะครับโอเค อ้อมก่อนทำงานฟึบ เจอนี่เห็นปะมีหางอันนี้ยูอิที่ผม รีวิวไปรอบที่แล้ว เรียบร้อยสังเกตเวลาผมเปิด ulti อ่ะมันจะเพิ่มระยะเวลาโดนนะเพิ่มระยะเวลาขึ้นถ้าเกิดเราปาโดนเรื่อยๆ เขาน่าจะจุ่มเครื่องนู้นนะครับ ไอตัวโจทย์ผมไปไหนแล้ววะไอนิมรอดเกมมิ่งเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวจะโดนผมเดี๋ยวมันจะโดนผม เดี๋ยวมันจะโดนระเบิดเครื่องนี้จริงด้วยครับโอเคแสดงว่าน่าจะยังไม่โดนเครื่องนึงนะเดี๋ยวเราเติมมีดก่อนนะครับมีดเราจะหมดแล้ว มับ ทำไมต้องเป็นสีม่วงเป็นสีอื่นน่าจะเท่กว่านี้ป่ะ หรือว่าเขาเอาใจแบบสายแบบ สายผู้หญิงอะไรเงี้ยป่ะตัวนี้ผู้หญิงเล่นเยอะหล่อๆช่วงนี้หาห้องนานมากเลยนะครับทั้งโหมดพิเศษแล้วก็ไอ้โหมด8 vs 2อ่ะแล้วก็โหมดเนี้ยคือแม่งหาห้องนานแบบนานเลยอ่ะ ไม่รู้มีแทงหลังหรือเปล่า เรียบร้อยมีแทงหลังก็ไม่เป็นไรนะครับเราหาคนอื่นไม่เจอ ถ้ามีแทงหลังเราก็ไล่ใหม่ แต่ว่าเวลายก skin นี้ขึ้นมามันเอาไม่บังแล้วแฮะคือก่อนหน้านี้ patch ไม่รู้มันมีอัพ patch มาหรือเปล่าคือเวลายกอุ้มขึ้นมา skin นี้มันบังครับ บังหน้าจอผีอะเรามองไม่เห็น โอเคมี26เล่มยังไม่ต้องเติมนะ เขาเล่นแอบกันอะ เดินมาก็น่าจะไม่เห็นรอยเท้าแล้วเจออยู่โอเค ตัวโจทย์ผมปะวะ อ้าวเรียบร้อยลายนี้ เรียบร้อย ผมชอบคาถามากเลยอะ คาถาเป็นอะไรที่แบบ ดูสวยมากดูดิทุกคนมันเป็นแบบ มังกรเหรอหรือว่านกวะ อะไรไม่รู้มีระยิบระยับด้วย ผู้หญิงน่าจะชอบนะครับ ปึ๊บ ผมยังไม่เจอโจทย์ผมเลยว่ะเจอไปอ๋อตัวแรกเลยปะที่มันล้มคนแรก <laughs> ไอ้นี่ชอบด่าเดี๋ยวรอดูว่าเกมนี้มันจะด่าผมไหม เวลาเล่นจบมันชอบด่า ฝั่งนี้ไม่มีเครื่องอ้าวสวัสดี เรียบร้อยเอ้ยคนแรกมันตัวนี้นี่ใช่ปะคนแรกมันไม่ใช่ไอ้นิมรอด นิมรอดแต่มึงจะไม่รอดนะเกมนี้ มีรอยเท้าขวามือนะครับ เจอใครแล้วไอ้นิมรอดมันไปไหนวะแล้วเราหลอกกลับมาทางนี้ปุ๊บยืนรอดูอยู่ใช่ไหมโอ้โหเฮียวิ่งไปเลยซ้ายมีคนครับ เจอแล้วปะวะ ไม่ใช่วะ ไปไหน ไปไหนวะ มีจะหมดอ้าว โอ้โหมือถือ โอ้ยอย่างนี้ไม่ดีครับ ฮึบ นี่ถ้าไม่ตะโกนจะไม่ตีไม่โดนนะทุกคน นี่เป็นทิศการตีไกลก็คือตะโกนไว้ก่อน พอเราตะโกนเราจะตีไกลขึ้น 20% เป็น passive ติดตัว อุ้ยทำไมมันยังสี่เครื่องอยู่เดี๋ยววะมันปั่นไฟกันปะเนี่ย ตายนะน้องไม่ปั่นไฟอะ เครื่องนี้ปะเครื่องบูน ข้างหน้าครับเครื่องข้างหน้า เจอใครไม่รู้แต่เจอ นี่ไงไอ้นิมรอดมึงมานี่สิ นิมรอดแต่มึงจะไม่รอด ไปไหน มานี่ นี่ชอบด่า ครั้งที่แล้วเหมือนมันจะนัดผมมา Kill Your Face แล้วก็ไม่เล่น อะไรสักอย่างหนึ่งอะผมจำไม่ได้ละแต่นานละ นานโหนานละปีที่แล้วเลยปะ มันบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งด่าผมอะไรไม่รู้แม่งอะ เห็นนะน้องอย่ายืนแอบนะน้องอ๋อสวัสดี ตายยากป่ะ จ่ายไม่มี โอเคอุ้มเลยครับคนนี้ตายแล้วด้วย สาวอยู่นู่นสรุปมารีวิว skin หรือว่ามาล่าโจทย์วะเนี่ยมาล่า ครั้งที่แล้วผมกดอ๋อผมก็กดมันชอบเล่นเวลานี้ไปไอตัวเนี้ย อ๋อแล้วเดี๋ยว คลิปนี้น่าจะลงก่อนนะผมไปกดเจอไอจ่อยมาด้วยไอจ่อย <laughs> เดี๋ยวรอดูคลิปเจอไอจ่อย โหไม่ได้เคี้ยวมันเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยไม่ได้เจอแม่งโคตรนาน อ้าวใครเขาโดดลงมา อ๋อเรียบร้อยน้องพับ เรียบร้อยนิมรอด ไม่แน่ใจว่าภาษาบังคลาเทศมันอ่านว่าอะไร ไม่โดนตายยากเลยทุกคนอ๋อผมใส่ perk ขวามา ลืมเลยว่าเรามี perk ขวาครับคือทุกครั้งที่ perk ขวามันเด้งทำงานอ่ะคือแสดงว่ามี sur อยู่ใกล้ๆนะแล้วอยู่ใกล้ๆเรา36เมตรแล้วมันก็ทำให้ เรียกว่าอะไรมันทำให้อีกาบินนะครับพออีกาบินมันก็จะ หมดกำลังพอหมดกำลังมันก็จะตายยากไม่ได้นะครับ อะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้าแต่ balance ใช้ได้ทีเดียวนะหนู นี่เสางอกแล้วเดี๋ยวนี้เสางอกแล้วนะครับทุกคนถ้าเกิดเสาคนไหนที่เราแขวนตายไปแล้วอ่ะพอครบ60วิมันจะงอกมั้ง ไม่แน่ใจเรื่องเวลานะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เสาจะไม่หายไปแล้วปกติเราแขวนคนตายเสามันจะหายไปใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันจะงอกกลับมานะงอกกลับมา อ้าว อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ดิกูจะเอาไอ้นิมรอดมึงลงไปก่อน มึงรอดได้แต่ไอ้นิมรอดห้ามรอด เดี๋ยวนะผมแขวนมันตรงไหนนะผมอุ้มมันตรงนี้แล้วก็แขวน โอ้โหเฮียยากแล้วจะหาเจอไหมเนี่ย ยากแล้ว เฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ย คือถ้าเกิดไปปกติผมจะแขวนไปแล้วนะแต่ผมอยากฆ่าตัวนี้ <laughs> เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้จริงๆอะเนี่ย จบ ไม่จบว่ะ อ้าวไอ้ชิ้นนี่มันคนเจ็บฮัลโหล อ๋อหรือว่าตัวนี้วะอ๋อมันคือตัวนี้ทำนกบินไอ้สัตว์ไม่ช่างแม่งอุ้มแล้ว ไม่เป็นไรครับ ต้องหาหลุมแล้ววะ โอ้ประตูด่านนี้น่าจะไกลบ้านฟ้าไป โอ้โหเฮียประตูโคตรไกล เห็นปะโอ้โหไม่เห็นด้วยครับ เฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ ไอ้ที่นินจาเหรอ โอ้โหประตูหนึ่งไกลเลยว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยมันน่าจะเปิดประตูนี้แหละ ไม่อยู่แล้ว โอ้ประตูมันคุมไม่ได้อะ ประตูมันไกลเกินครับ มันต้องปากดีแน่นอนเลยถ้ามันรอดเนี่ยมันต้องปากดีแน่นอน GG Nude Get Good นั่นไงผมว่าละ <laughs> เดี๋ยวผมมีเพื่อนมาใน stream ด้วยผมทักไปดีกว่า ผมทักไป <laughs> อ้าวหงอย หงอย หงอยเลย ครั้งที่แล้วก็ไม่ยอมมาเล่น เงียบเห็นปะผมบอกแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับรีวิว skin ในเคียเจอโจทย์เฉยแต่แม่งรอดไม่เป็นไรนะครับไว้กดเจอมันใหม่แล้วกัน กดเจอ <laughs> ไว้กดเจอกันใหม่นะครับก็เอ้ยผมลืมให้ดูโมลีเลยต้องเอาโมลีมาให้ดูด้วยนี่หว่าเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน
아, 간다! 아, 감사합니다.
เอาแล้วทำไมมีดมันไม่ตรงกับ รูป <laughs> โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน นานๆที่จะมาอัดคลิปนะครับก็ ประมาณนี้ละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนละเจอกันครับ